ผลการดำเนินงานศึกษานิเทศ ระหว่างปี พุทธศักราช 2566 ถึง 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 จัดประชุมปฏิบัติการชี้แจงการบริหารจัดสอบระดับศูนย์สอบตามโครงการการพัฒนาประสิทธิภาพการจัดสอบการทดสอบทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และ 6 ปีการศึกษา 2565 ทั้งนี้มีบุคลากรที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมณ โรงเรียนแก่งคอย วันที่ 10 และ 12 กุมภาพันธ์ 2566 ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานที่จัดเก็บข้อสอบรับส่งข้อสอบ การทดสอบทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 วันที่ 27 เมษายน 2566 เข้าร่วมการประชุมปฏิบัติการจัดทำแผนนิเทศติดตาม การนิเทศศึกษาของโรงเรียนในสังกัดณ The Greenery Resort อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 26 พฤษภาคม 2567 จัดอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการโรงเรียนสุจริต เพื่อประชุมชี้แจงแนวปฏิบัติ สร้างองค์ความรู้ และสร้างความตระหนักถึงการดำเนินการ ITA ออนไลน์สถานศึกษา ณ ห้องประชุม 120 ปี โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม วันที่ 12 ธันวาคม 2566 มอบหมายให้คณะนิเทศติดตามการดำเนินงานตามจุดเน้นและนโยบาย สพฐ และการติดตามผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัด Moral Model ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมี นายมงคล มีสมภพ ผู้ทรงคุณวุฒิ กตปน พร้อมด้วยศึกษานิเทศ โดยใช้รูปแบบกระบวนการบูรณาการร่วมมือกับสหวิทยาเขตในการวางแผน และกำหนดแนวทางในการประเมินร่วมกับสถานศึกษาในสังกัด ซึ่งในวันนี้มีสถานศึกษาสหวิทยาเขตบูรพาเข้ารับการนิเทศ ณ ห้องเกียรติภูมิ โรงเรียนแก่งคอย วันที่ 13 ธันวาคม 2566 มอบหมายให้คณะนิเทศติดตามการดำเนินงานตามจุดเน้นและนโยบาย สพฐ และการติดตามผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัด Moral Model ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมี นายวัฒนพงษ์เสมา ผู้ทรงคุณวุฒิ กตปน พร้อมด้วยศึกษานิเทศ โดยใช้รูปแบบกระบวนการบูรณาการร่วมมือกับสหวิทยาเขตในการวางแผน และกำหนดแนวทางในการประเมินร่วมกับสถานศึกษาในสังกัด ซึ่งในวันนี้มีสถานศึกษาสหวิทยาเขตปัญจภาคีเข้ารับการนิเทศ ณ ห้องประชุมโรงเรียนเสาให้วิมลวิทยานุกูล วันที่ 14 ธันวาคม 2566 มอบหมายให้คณะนิเทศติดตามการดำเนินงานตามจุดเน้นและนโยบาย สพฐ และการติดตามผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัด Moral Model ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีนางสาวจงจิตชมพูผล ผู้ทรงคุณวุฒิ กตปน พร้อมด้วยศึกษานิเทศ โดยใช้รูปแบบกระบวนการบูรณาการร่วมมือกับสหวิทยาเขตในการวางแผน และกำหนดแนวทางในการประเมินร่วมกับสถานศึกษาในสังกัด ซึ่งในวันนี้มีสถานศึกษาสหวิทยาเขตเบญจมิตรเข้ารับการนิเทศ ณ ห้องประชุม 106 ปีชาติการ โรงเรียนหนองแค สอนกิจพิทยา วันที่ 15 ธันวาคม 2566 มอบหมายให้คณะนิเทศติดตามการดำเนินงานตามจุดเน้นและนโยบาย สพฐ และการติดตามผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัด Moral Model ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีนายมงคล มีสมภพ ผู้ทรงคุณวุฒิ กตปน พร้อมด้วยศึกษานิเทศ โดยใช้รูปแบบกระบวนการบูรณาการร่วมมือกับสหวิทยาเขตในการวางแผน และกำหนดแนวทางในการประเมินร่วมกับสถานศึกษาในสังกัด ในวันนี้มีสถานศึกษาในสหวิทยาเขตพระพุทธบาทเข้ารับการนิเทศ ณ หอประชุมหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม วันอังคารที่ 23 มกราคม 2567 จัดการประชุมการจัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และ 6 ปีการศึกษา 2566 ระดับสนามสอบ เพื่อจัดตั้งคณะกรรมการคุมสอบ และจัดทำบัญชีรายชื่อคณะกรรมการคุมสอบ โดยมีบุคลากรที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมศูนย์วิทยาศาสตร์ โรงเรียนหนองแคสอนกิจพิทยา วันพุธที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 จัดการประชุมเตรียมความพร้อมการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และ 6 ทั้งนี้มีบุคลากรแต่ละสนามสอบเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี วันพฤหัสบดีที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 มอบหมายให้คณะกลุ่มนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา จัดเตรียมสถานที่ตรวจรับ จัดเก็บรักษาข้อสอบ เอกสารการสอบระดับศูนย์สอบ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2567 ที่ส่งมาจากสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ สทศ ณ โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม วันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสนามสอบการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต เพื่อกำกับติดตาม ให้คำแนะนำในการดำเนินการทดสอบให้เป็นไปตามแนวปฏิบัติที่สถาบันทดสอบการศึกษาแห่งชาติ องค์การมหาชน กำหนด และเป็นไปด้วยความเรียบร้อย รวมทั้งให้กำลังใจคณะกรรมการที่ปฏิบัติหน้าที่ และนักเรียนที่เข้าทดสอบ ทั้งนี้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม ณ สนามสอบโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม โรงเรียนเสาให้ วิมลวิทยานุกูล โรงเรียนเทพศิรินทร์พุแค และโรงเรียนแก่งคอย วันอังคารที่ 26 มีนาคม 2567 เข้าร่วมประชุมเพื่อดำเนินการยกระดับผลการประเมินสมรรถนะนักเรียนระดับมาตรฐานสากล พิซซ่า ทั้งนี้มีศึกษานิเทศสพม.สระบุรี ประธานและเลขานุการของศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาไทย และผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการประชุมณห้องประชุมสระบุรีวณิชชากรสพม.สระบุรี วันพุธที่ 8 พฤษภาคม 2567 เข้าร่วมการประชุมชี้แจงการดำเนินการยกระดับมาตรฐานการศึกษา โดยการใช้องค์ความรู้พิซซ่าของกระทรวงศึกษาธิการผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากรสพม สระบุรี วันพฤหัสบดีที่ 9 พฤษภาคม 2567 จัดอบรมการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมศักยภาพการจัดการเรียนรู้ในการส่งเสริมสมรรถนะ และความฉลาดรู้ของผู้เรียนตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติ พิซซ่า ณ ห้องประชุมหลวงพ่ออลงกต อาคาร 15 ปี ทสพ โรงเรียนเทพศิรินทร์พุแค สระบุรี วันที่ 31 พฤษภาคม 2567 จัดประชุมเตรียมความพร้อมการรายงานผลการประเมิน ตนเองของสถานศึกษา SAR ปีการศึกษา 2566 จัดขึ้นเพื่อให้ผู้รับผิดชอบงานประกันคุณภาพของโรงเรียนในสังกัด มีความรู้ความเข้าใจ และสร้างความเข้มแข็งในระบบประกันคุณภาพภายใน เพื่อรองรับการประเมินคุณภาพภายนอก รวมถึงเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการโรงเรียน ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพม.สระบุรี วันพุธที่ 5 มิถุนายน 2567 จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 กิจกรรมโครงการโรงเรียนสุจริต และการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริต ทั้งนี้มีบุคลากรโรงเรียนในสังกัดเข้าร่วมการประชุมณห้องประชุม 120 ปี โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม วันอังคารที่ 25 มิถุนายน 2567 จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาเรียนรวม เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ทั้งนี้มีบุคลากรโรงเรียนในสังกัดเข้าร่วมการประชุมณห้องประชุม 120 ปี โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม วันอังคารที่ 2 กรกฎาคม 2567 เข้าร่วมประชุมออนไลน์ คณะกรรมการกลั่นกรองความโดดเด่นของสถานศึกษาเพื่อรับเครื่องหมาย คุณภาพพิเศษแห่ง สพฐ โอเบก Special ระดับ 2 ดาว โดยเข้าร่วมรับฟังผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพม.สระบุรี วันพฤหัสบดีที่ 11 กรกฎาคม 2567 เข้าร่วมประชุมชี้แจงศูนย์สอบโอเน็ตปีการศึกษา 2567 ผ่านระบบ Zoom Meeting เพื่อสรุปผลการจัดสอบโอเน็ตในปีการศึกษาที่ผ่านมา และเตรียมความพร้อมในการจัดสอบโอเน็ตปีการศึกษา 2567 กับสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ องค์การมหาชน สทศ ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพม.สระบุรี วันศุกร์ที่ 12 กรกฎาคม 2567 จัดประชุมการกลั่นกรองความโดดเด่นของสถานศึกษาเพื่อรับเครื่องหมาย คุณภาพพิเศษแห่ง สพฐ โอเบกสเปเชียล ระดับกลุ่มจังหวัด ทั้งนี้มีคณะกรรมการด้านทักษะทางกีฬา และสุขภาวะของผู้เรียน คณะกรรมการด้านสุนทรียศาสตร์ คณะศึกษานิเทศ เข้าร่วมประชุมผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพม.สระบุรี วันที่ 1-2 สิงหาคม 2567 ลงพื้นที่ติดตามและให้คำปรึกษาการใช้หลักสูตรด้านทุจริตศึกษา หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา พร้อมกับคณะปปช.และได้มีการขับเคลื่อนการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนและการฝึกอบรม ทั้งนี้ลงพื้นที่ ณ โรงเรียนประเทียบวิทยาทาน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสระบุรี โรงเรียนโคกกระท้อนกิตติวุฒิวิทยา และโรงเรียนบ้านท่ามะปราง วันที่ 1-4 สิงหาคม 2567 เข้าร่วมการจัดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพศึกษานิเทศ และครูผู้สอนโครงการวิจัยการพัฒนาสมรรถนะด้านวิทยาศาสตร์ของนักเรียนตามวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ และทิศทางสำหรับวิทยาศาสตร์ พิซซ่า 2024 ด้วยหน่วยการเรียนที่ส่งเสริมสมรรถนะด้านวิทยาศาสตร์ณ โรงแรมเอเชีย แอร์พอร์ต จังหวัดปทุมธานี วันพุธที่ 14 สิงหาคม 2567 จัดโครงการการเตรียมความพร้อมในการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ทั้งนี้มีบุคลากรโรงเรียนในสังกัดเข้าร่วมการประชุมณห้องประชุม 120 ปี โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม วันศุกร์ที่ 4 ตุลาคม 2567 เข้าร่วมรับการประเมินสถานศึกษาพอเพียง เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โดยมี นายเฉลียว ไตรพิพัฒน์ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เครือข่ายผู้ปกครองศิษย์เก่า และนักเรียนร่วมต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน ณ ห้องประชุมเพชรกุหลาบ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย สระบุรี